สวัสดีค่ะ วันนี้ Mausmoin มีหนังสือ 2 เล่มมาแนะนำนะคะ เรียนเยอรมันกับ Mausmoin เล่ม 1 และ 2 Deutschlernen mit Mausmoin ค่ะ ทั้ง 2 เล่มนี้นะคะเหมาะมากๆสำหรับคนที่ไม่มีพื้นฐานเยอรมันมาก่อน แล้วก็อยากจะเริ่มเรียนเยอรมันด้วยตนเองนะคะ มั่นใจว่าเล่มนี้เรียนง่ายเข้าใจแล้วก็ใช้ได้จริงแน่นอนค่ะ และสำหรับคนที่อยากปรับพื้นฐานภาษาเยอรมันให้ดีขึ้นนะคะสองเล่มนี้ก็เหมาะมากๆเลยค่ะสำหรับคนที่สอบ A1 ผ่านไปแล้ว แต่ว่ารู้สึกว่าพื้นฐานยังไม่แน่นนะคะ ก็เหมาะมากๆที่จะมาลองเรียน 2 เล่มนี้ด้วยตนเองอีกครั้งหนึ่งเพื่อปรับพื้นฐานค่ะ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันนะคะว่ามีอะไรกันบ้างค่ะ ดูเล่มแรกกันนะคะ Deutschlernen mit Mausmoin นะคะ เล่มนี้สารบัญของเราก็จะเริ่มแบบง่ายๆเลยค่ะ แนะนำตัวนะคะ นับจำนวนตัวเลขสามารถบอกเบอร์โทรศัพท์ของตัวเองได้เลขที่บ้านของตัวเองนะคะ ทานอาหารกันจะสั่งอาหารว่ายังไงนะคะ หรือว่าในชีวิตประจำวันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคำศัพท์และบทสนทนาต่างๆนะคะ สามารถเรียนจากเล่มนี้ได้เลยนะคะ จะมีบทสนทนาเริ่มต้นมาก่อนนะคะ ระหว่าง Mausmoin และผองเพื่อนแบบสนุกๆเป็นกันเองนะคะ ต่อด้วยคำอธิบายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นหลักภาษาต่างๆ แล้วก็คำศัพท์นะคะ แน่นอนว่าเราจะมีตารางสรุปมาให้ด้วยนะคะ พร้อมคำอ่านแล้วก็คำแปลค่ะ ทบทวนไปว่าเรียนอะไรบ้างนะคะ และจบด้วยแบบฝึกหัดและเฉลยค่ะ ในทุกๆบทก็จะสนุกแบบนี้นะคะ ไม่ต้องห่วงว่าเรียนแล้วจะง่วงนอนนะคะ สามารถเรียนได้ด้วยตนเองเลย เพราะทุกอย่างสรุปมาให้แล้วนะคะ และท้ายเล่มนะคะก็จะมีพิเศษสุดๆ ก็คือมีสรุปไวยากรณ์มาให้นะคะ แล้วก็มีสรุปคำศัพท์มาให้ด้วยค่ะ ไม่ต้องห่วงว่าที่เรียนไปจะจำได้ไหมนะคะ กลับมาดูที่ตารางด้านท้ายเล่มได้เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น article นะคะ หรือว่า Pronomen นะคะ verb ต่างๆนะคะ มีถึงการเรียงประโยคในภาษาเยอรมันด้วยนะคะ เรื่องนี้ไม่ยากถ้าเราเข้าใจแล้วก็เอาไปใช้ได้ค่ะ มาดู Mausmoin เล่ม 2 กันบ้างนะคะ เล่มนี้ค่ะก็จะยากขึ้นมาจากเล่ม 1 นิดหน่อยนะคะ อย่างเช่นก็จะมีเรื่องของการอยู่อาศัยนะคะ สุขภาพคำบุพบทนะคะ ที่เป็นเรื่องที่หลายคนเนี่ยยังงงกันอยู่นะคะ แล้วก็มีเรื่องของงานวันเกิดนะคะ ซึ่งทุกอย่างเนี่ยก็จะเป็นบทสนทนานะคะ แล้วก็มีหลักภาษาให้ด้วยนะคะ ในบทสนทนาของเราก็จะมีคำอ่านแล้วก็คำแปลมาให้นะคะ แล้วก็จะมีคำอธิบายไม่ว่าจะเป็นตารางคำศัพท์นะคะ มีการทบทวนให้ด้วยค่ะว่าวันนี้เราเรียนหลักภาษาอะไรไปบ้างนะคะ ปิดท้ายด้วยแบบฝึกหัดแล้วก็เฉลยค่ะ ซึ่งในทุกๆบทก็จะเป็นแบบนี้นะคะ บทสนทนานะคะ มีคำอธิบายนะคะ แล้วก็มีการสรุปให้รวมทั้งมีแบบฝึกหัดให้พร้อมเฉลยนะคะ นี่คือตารางสรุปไวยากรณ์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการผันกริยาตามประธานนะคะ Perfekt Präteritum นะคะ แล้วก็มีตารางการผัน Perfekt ต่างๆ มาให้นะคะ มีสรรพนามต่างๆ Artikel ต่างๆนะคะ ก็มีตารางมาให้นะคะ แน่นอนว่ามีภาษาไทยแปล แล้วก็มีคำอ่านมาให้ตลอดนะคะ มีการเรียงคำเรียงประโยคต่างๆนะคะ แล้วก็มีการสรุปคำศัพท์ให้ด้วยค่ะ สำหรับใครที่อ่านมาแล้วนะคะ แล้วก็ต้องการทบทวนคำศัพท์ต่างๆนะคะ ก็มีมาให้หมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพศนะคะ การผันพหูพจน์ เรียนได้ง่ายเข้าใจแล้วก็เอาไปใช้ได้จริงจริงๆค่ะ ใครสนใจก็สามารถสั่งซื้อมาได้นะคะ ที่คอมเมนต์ด้านล่างที่ LINE หรือว่า Facebook ของ Mausmoin ค่ะ Mausmoin MAUSMOEN ค่ะ